จังหวัดนครพนมเป็นเมืองที่มีวิถีวัฒนธรรมของชนเผ่าหลากหลาย แต่ละชนเผ่าได้มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาด้านต่างๆ ของบรรพบุรุษให้แก่ลูกหลาน เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รักษาและสืบทอด ไม่ให้รากเหง้าของชนเผ่าสูญหายไปตามกาลเวลา ชาวผู้ไทยบ้านอุ่มเหม้า ตำบลอุ่มเหม้า อำเภอธาตุพนม เป็นชนเผ่าหนึ่งที่มีอัตลักษณ์โดดเด่น ทั้งในด้านภาษาถิ่น การแต่งกาย วิถีชีวิต รวมไปถึงประเพณีการละเล่นผีโผน ชาวอุ่มเม่าเชื่อว่าผีโผนคือผีบรรพบุรุษ รวมไปถึงผีฟ้า ผีแถน หรือเทวดา ซึ่งคอยปกปักรักษาผู้คนในชุมชนให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นเมื่อถึงงานบุญหลวง หรือที่เรียกโดยทั่วไปว่างานบุญผะเหวด ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ รวมถึงงานบุญนมัสการพระธาตุพนม และงานบุญในฮีต 12 ชาวอุ่มเม่าจะทำการละเล่นผีโผน เพื่ออัญเชิญเหล่าผีโผนที่ชาวบ้านให้ความเคารพ ได้มาร่วมอนุโมทนาในงานบุญดังกล่าว ซึ่งเป็นการแสดงความสำนึกในพระคุณต่อบรรพบุรุษ และเพื่อขอให้ปกปักรักษางานบุญที่จัดขึ้น ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จะเห็นได้ว่าการละเล่นผีโผนนั้นมีแนวความเชื่อ และแนวปฏิบัติที่คล้ายคลึงกับการละเล่นผีตาโขนของจังหวัดเลย กล่าวได้ว่าเป็นการละเล่นในพิธีปฏิบัติเนื่องในงานประเพณีทางพระพุทธศาสนา และความเชื่อเรื่องการบวงสรวงดวงวิญญาณบรรพชนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปัจจุบันการละเล่นดังกล่าวได้รับการฟื้นฟู โดยมีการส่งเสริมให้ลูกหลานผู้ไทยอุ่มเม่า ทั้งหญิงและชาย ได้เรียนรู้ฝึกฝน และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการละเล่นนี้ด้วยค่ะ รูปแบบการละเล่นผีโผน มีการแต่งกายเป็นผี ใส่หัวโขน หรือภาษาผู้ไทยเรียกว่าหัวผีโผน มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าตัวผู้และตัวแม่ สังเกตได้ที่หน้ากาก โดยตัวผู้จะมีหน้ายาว แหลม มีหนวดเครา ส่วนตัวแม่น่าจะสั้นกว่า และไม่มีหนวดเคราค่ะ ในส่วนรูปแบบหน้ากากและการแต่งกายของผีโผน จะใช้วัสดุที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่น คือกาบมะพร้าวแห้ง ทำเป็นหน้ากาก มีผ้าคลุมปกปิดใบหน้า ส่วนชุดทำจากเศษผ้านำไปย้อมคราม แต่ปัจจุบันชาวบ้านได้ประยุกต์เป็นการแต้มสีบนผ้าแทนค่ะ สำหรับท่าทางในการละเล่นผีโผนนั้น แบบดั้งเดิมทำท่าทางที่สื่อถึงการออกรบ ต่อสู้ และความกล้าหาญของบรรพบุรุษในสมัยก่อน ประกอบด้วยท่าแทงดาบ ท่าแทงหอก และท่ายิงธนู ปัจจุบันชาวบ้านได้พัฒนาท่าทาง โดยประยุกต์จากท่ารำเสือลากหาง ประกอบด้วยท่าหย่างลงธง ท่าแหลวเส้นไก่น้อย ท่ารับหอกโมกกษัตริย์ และท่าสะบัดหยอกสาว เครื่องดนตรีหลักในการละเล่นคือกลองตุ้ม ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นกันในหมู่ชาวผู้ไทย ผสมกับปี่ผู้ไทย ผางฮาด โมง กลองหาง ฉิ่ง ฉาบ และแคน ใช้ลายเพลงคือลายเลาะตูบ ซึ่งเป็นจังหวะที่สนุกสนาน จังหวัดนครพนมโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม ร่วมกับบ้านอุ่มเหม้า ได้ร่วมกันฟื้นฟูและส่งเสริมลูกหลาน ให้เรียนรู้และสืบทอดภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ รวมทั้งได้นำการละเล่นผีโผนมาจัดทำเป็นหุ่นสัญลักษณ์ ซึ่งตั้งอยู่ณบริเวณลานพญาศรีสัตนาคราชแห่งนี้ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ได้รู้จักการละเล่นผีโผน มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น ของจังหวัดนครพนมมากยิ่งขึ้น
ผีโผนตรงนี้นะครับเราไปสืบรากเหง้ามาจาก ชาวผู้ไทยบ้านอุ่มเหม้านะครับ ซึ่งเขามีการทำหุ่นผีโผนอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ไปเอารากเหง้าตัวนั้นมานะครับแต่เรามาเสริมเติมแต่งให้เป็นเอกลักษณ์ของนครพนมยิ่งขึ้น โดยใช้ลายผ้ามุกมาเป็นลายเสื้อผ้าประดับนะครับ แล้วก็เราจะทำเป็นลักษณะเป็นหุ่นที่ใจดีนะครับ แล้วก็ หุ่นจะมีผู้หญิงผู้ชายนะครับ ตัว คุณพ่อคุณแม่นะครับ พ่อแม่นะครับ คุณแม่นี่ก็ใจดีหน่อยนะครับ คุณลูกนี่ก็จะดื้อซุกซนหน่อยนะครับขี้เล่นหน่อยนะครับ แล้วก็ คุณพ่อนี่ก็จะคอยปกป้องคุ้มครองถือดาบนะครับ เพื่อเป็นให้อบอุ่นแก่ชาวเมืองนครพนมด้วยนะครับ อันนี้ก็เราได้สืบค้นมาแล้วก็จะมีรากเหง้ามาจากนั้นนะครับเราก็มาทำให้เป็นที่น่าสนใจให้ทันยุคทันสมัยเข้าไปสมด้วยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดรากเดิมออกครับ การจัดสร้างหุ่นผีโผนครั้งนี้นะครับ เราก็ได้ แหล่งข้อมูลมาจากท่านผู้ว่าการจังหวัดของเรานะครับ ท่านก็ได้ไป ได้พบนะครับ ชาวผู้ไทยอุ่มเหม้านะครับ ซึ่งมีการละเล่นผีโผนนะครับ ในงานสำคัญนะครับ ท่านก็เลยมาส่งเสริมนะครับ ทีนี้ในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดเองก็ได้ลงไปสืบค้นนะครับ สืบค้นความเป็นมาของผีโผนและความคิดความเชื่อของเกี่ยวกับ ผีโผนของชาวผู้ไทย อุ่มเหม้านะครับ ที่ตำบลอุ่มเหม้าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่ง ความเชื่อของชาวผู้ไทยที่สืบต่อกันมาก็เชื่อกันว่า ผีโผนก็เป็นตัวแทนของผีบรรพบุรุษนะครับที่คอยปกป้องคุ้มครองลูกหลานนะครับโดยเฉพาะเวลามีศึกสงครามนะครับหรือมีเหตุภัยร้ายต่างๆผีโผนซึ่งเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษนี้ก็จะมาคอยปกป้องคุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นด้วยความกตัญญูนะครับชาวผู้ไทยอุ่มเม่านะครับเวลามีงานสำคัญสำคัญเขาเรียกงานบุญหลวงนะครับซึ่งเป็นงานสำคัญเช่นงานมาเทศมหาชาติเนี่ยครับก็จะมีขบวนแห่นะครับอัญเชิญผีโผนมาร่วมอนุโมทนาบุญมาร่วมบุญด้วยนะครับก็ในขบวนแห่นี้ก็จะประกอบไปด้วย ลำมวยโบราณนะครับหรือเขาเรียกว่าเสือลากหางนะครับแล้วก็มีขบวนนางฟ้านะครับนอกนั้นก็ปิดท้ายด้วยขบวนผีโผนนะครับซึ่งก็เป็นเหมือนตัวแทนอย่างหนึ่งของบรรพบุรุษชาวนครพนมด้วยนะครับที่จะคอยปกป้องคุ้มครองลูกหลานให้ อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขนะครับพ้นจากภัยต่างๆและก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนมาได้มาถ่ายรูปนะครับมาเช็คอินนะครับหรือจะมา ขอพรนะครับเพราะว่าเราถือว่าเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษชาวนครพนมด้วยนะครับนอกจากชาวผู้ไทยจะถือสืบทอดกันมาแล้วนะครับ เราก็จะมี การส่งเสริมนะครับให้ผีโผนคู่กับความคิดความเชื่อแล้วก็เป็นรากฐานสำคัญนะครับเป็นความกตัญญูต่อบรรพบุรุษของเรานะครับสืบไปเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกคนหลานนะครับก็เชิญชวนนะครับที่ลานพญาศรีสัตตนาคราชในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ
เรื่องราวของการละเล่นผีโผนชาวผู้ไทยบ้านอุ่มเหม้า ซึ่งนำมาต่อยอดเป็นหุ่นสัญลักษณ์ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการละเล่นท้องถิ่นที่มีคุณค่า ควรได้รับการอนุรักษ์ฟื้นฟู เพื่อให้คงอยู่คู่จังหวัดนครพนม นอกจากจะสร้างความภาคภูมิใจ และกระตุ้นให้เกิดการรักษาวัฒนธรรมของชนเผ่าให้คงอยู่แล้ว ยังเป็นการส่งเสริมเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของจังหวัด นอกจากนี้การละเล่นผีโผนยังนับเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่โดดเด่น ซึ่งสามารถนำมาต่อยอดเพื่อสร้างความน่าสนใจให้กับกิจกรรมทางวัฒนธรรมในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะ